โนนบ้านใหม่น่าอยู่ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข มีสุขด้วยกลุ่มออมทรัพย์ ปลูกผักปลอดสารพิษ ผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ทุกชีวีมีสุขอย่างยั่งยืน ข้อมูลทั่วไปของชุมชน บ้านโนนบ้านใหม่ เป็นพื้นที่ลุ่มที่ดอนไม่สม่ำเสมอ มีแหล่งน้ำและทรัพยากรธรรมชาติอุดมสมบูรณ์ บ้านโนนบ้านใหม่หมู่ที่ 8 ตำบลคำไผ่ ตั้งห่างจากจุดที่ว่าการอำเภอไทยเจริญ ไปทางทิศตะวันออก ประมาณ 7 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดยโสธร 60 กิโลเมตร พื้นที่ทั้งหมด 1,099 ไร่ พื้นที่ทำกิน 960 ไร่ พื้นที่สาธารณประโยชน์ 129 ไร่ พื้นที่อยู่อาศัย 65 ไร่ ที่เหนือจดบ้านโนนหาด ตำบลสร้างมิ่ง อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ทิศใต้จดบ้านหนองนกเขียน ตำบลคำไผ่ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร ทิศตะวันออกจดบ้านคำไผ่เหนือ ตำบลคำไผ่ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร ทิศตะวันตกจดบ้านโศกน้ำใส ตำบลคำไผ่ อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธร มีครัวเรือนทั้งหมด 93 ครัวเรือน อาศัยอยู่จริง 85 ครัวเรือน มีประชากรทั้งหมด 346 คน แยกเป็นชาย 176 คน เป็นหญิง 170 คน สภาพปัญหาในชุมชน เดิมชุมชนมีปัญหาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ มีการนำปัญหาดังกล่าวมาประชุมประชาคม ให้ลูกบ้านสามารถแสดงความคิดเห็น เพื่อร่วมหาวิธี และแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันทำให้เกิดผลดีต่อลูกบ้านและทุกคนในชุมชน โดยทุกคนในชุมชน ได้ให้ความร่วมมือในการพัฒนาหมู่บ้านให้น่าอยู่โดยใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข และได้มีการนำแนวคิดมาขยายผลการดำเนินการตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่คือ โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีระยะที่ 5 โดยเริ่มดำเนินการในพื้นที่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน โดยมีสมาชิกร่วมโครงการจำนวน 30 ครัวเรือน และมีการขยายผลเพิ่มเป็น 63 ครัวเรือน เป็นชุมชนที่สามารถเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการจิตอาสาในชุมชน เพื่อพึ่งตนเอง ได้โดยคนในชุมชน มีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ บ้านโนนบ้านใหม่หมู่ที่ 8 ตำบลคำไผ่ ส่งเสริมให้คนในชุมชนทำเกษตรอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมีรณรงค์การจัดทำปุ๋ยหมัก จากวัชพืชในพื้นที่ ลดการเผาตบตอชังข้าวในพื้นที่ทำการเกษตร เนื่องจากจะเป็นฝุ่นละออง เข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ โดยการรณรงค์การไถกลบตอชังข้าว ปลูกพืชสดเพื่อปรับปรุงบำรุงดิน มีการดำเนินโครงการฟื้นฟูและพัฒนาลำน้ำคูคลอง เพื่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิต โดยเป็นแกนนำจิตอาสาในหมู่บ้าน ร่วมกิจกรรมกำจัดวัชพืชในลำห้วยบง บ้านโนนบ้านใหม่หมู่ที่ 8 ตำบลคำไผ่ ซึ่งเป็นลำห้วยที่ดำเนินการตามโครงการและกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล พระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 ระดับอำเภอ มีการลอกวัชพืชที่ปกคลุมในลำห้วย และทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณรอบๆลำห้วยบง และปล่อยพันธุ์ปลาเพื่อเพิ่มปริมาณสัตว์น้ำในลำห้วย ผลการดำเนินงานเป็นที่ประจักษ์บ้านโนนบ้านใหม่หมู่ที่ 8 ตำบลคำไผ่ มีการดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน โดยการจัดกิจกรรมจิตอาสาได้ปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวม และสอดคล้องกับความต้องการของประชาชน ด้วยการทำกิจกรรม เราทำความดีด้วยหัวใจ เช่นการกำจัดวัชพืชในลำห้วยบง บ้านโนนบ้านใหม่ การปรับปรุงภูมิทัศน์ในหมู่บ้าน เป็นชุมชนที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นชุมชนที่มีการดำเนินงานด้านจิตอาสา การดำเนินกิจกรรมตามโครงการจิตอาสาพระราชทาน ก่อให้เกิดการรวมพลังจิตอาสาในพื้นที่บ้านโนนบ้านใหม่ หมู่ที่ 8 ตำบลคำไผ่ โดยการจัดกิจกรรมให้จิตอาสาได้ปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์ต่อส่วนรวมและสอดคล้องกับความต้องการ ของประชาชน ด้วยการทำกิจกรรม เราทำความดีด้วยหัวใจกำจัดวัชพืชในลำห้วยบง บ้านโนนบ้านใหม่ และประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนบ้านโนนบ้านใหม่ สมัครเป็นจิตอาสาเพื่อเข้าร่วมกิจกรรม ความดีตามโครงการจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจจำนวน 23 คน และยังมีการสมัครเข้าร่วมโครงการอย่างต่อเนื่อง โครงการส่งเสริมวินัยการออมกับกองทุนการออมแห่งชาติ มีการประชาสัมพันธ์ และประชุมชี้แจงให้ประชาชนในหมู่บ้านที่ยังไม่มีระบบเงินออมในวัยเกษียณ ให้มีวินัยในการออมและมีโอกาสเข้าถึงมาตรการส่งเสริมการมีรายได้ เพื่อเป็นหลักประกันในการดำรงชีพยามเกษียณ การน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการปฏิบัติหน้าที่ การส่งเสริมให้คนในชุมชนใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต การดำเนินชีวิตแบบพอเพียงได้แก่ ปลูกผักปลอดสารพิษ เลี้ยงสัตว์ ลดรายจ่ายโดยการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง สนับสนุนการสร้างกลุ่มอาชีพ ส่งเสริมกลุ่มอาชีพ ข้อมูลด้านการบริหารเงินชุมชนในหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดิน สมาชิก 93 คน เงินทุน 28,350 บาท กองทุนหมู่บ้าน สมาชิก 93 คน เงินทุน 3,200,000 บาท กองทุนกขคจ สมาชิก 93 คน เงินทุน 383,922 บาท กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต สมาชิก 384 คน เงินทุน 3,544,120 บาท สถาบันการเงินชุมชน สมาชิก 500 คน เงินทุน 20 ล้านบาท กองทุนประปา สมาชิก 93 คน เงินทุน 20,800 บาท กองทุนธนาคารขยะชุมชน สมาชิก 50 คน เงินทุน 20,000 บาท กองทุนพระราชทานกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงในชุมชน เงินทุน 20,000 บาท กองทุนพัฒนากลางหมู่บ้าน เงินทุน 2,336 บาท 23 สตางค์ สำหรับการนำเสนอกับผมขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ